สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับอยู่มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับพี่น้องครับ อันนี้กำลังตำเครื่องครับ อ่าเครื่องเขาก็จะเป็นสมุนไพรครับมีตะไคร้ใบมะกรูดครับหอมแดงกระเทียมพริกครับ อ่าคลุกให้ละเอียดนะครับเด้อให้ละเอียดนะครับแล้วก็ มีไก่ครับไก่อันนี้ไก่ผมเตรียมทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับ ไก่ใต้น้ำนะครับ อ่ะเครื่องเขาตำแล้วเอาลงเลยครับ อ่าใส่เครื่องลงไปครับ ใส่เครื่องลงไปครับ ที่สำคัญขาดอะไรอันนี้พริกแกงครับพริกแกงเผ็ดครับ มักเผ็ดใส่หลายครับมักบ่เผ็ดใส่หน่อยครับอันนี้ผมใส่แบบประมาณครึ่งนึงครับ ประมาณครึ่งครึ่งขีดครับ ครึ่งขีดนะครับ ทีนี้เขาก็ปรุงรสนะครับปรุงรสกับนี่ อันนี้ซอสหอยครับซอสหอยประมาณสามช้อนโต๊ะครับแต่ว่าผมมักมักหลายครับมักหลายใส่หลายครับ มักหลายใส่หลายครับ มักหลายใส่หลายครับ แล้วก็จะมีอันนี้ ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ อ่าถ้าผู้ใดมักเข้มก็ใส่หลายครับ อ่าซีอิ๊วขาวครับแล้วก็ซอสแม็กกี้ครับ ซอสแม็กกี้นะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ผักใส่หลายนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ราคารสดีครับรสดีครับขันใช้รสดีแล้วผมมาใส่แป้งนัวเด้อนะครับใส่รสดีผมมาใส่แป้งนัวรสดีก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะครับผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลายครับ แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลกับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับอันนี้เบิ้ลน้ำตาลนะครับเออมันเป็นนัวครับใส่ลงไปครับ เราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ คนให้เข้ากันครับ นี่คนเครื่องเฮา นี่เข้ากับเนื้อไก่ครับ เนื้อไก่แล้วแต่เฮาสิมักนะครับกันผู้ใดมักแห่นก็ซื้อเอาโค้งครับ แล้วอันนี้ผมไปซื้อเป็นส่วนนะครับผมมักกินตีนไก่นะครับก็ได้เอาตีนไก่เอา อกไก่นะครับแล้วก็ปีกนะครับ อ่า นี่ครับคนคนให้เข้ากันดีๆนะครับ อ่าคันผู้ใดบ่คักนะครับใส่ถุงมือแล้วก็ขยำนะครับมันจะเข้ากันดีนะครับ อ่า มันจะเข้ากันดีนะครับ อ่าที่นี่ เอากระใส่น้ำลงไปหน่อยนึงครับอันนี้เสียดายเครื่องอยู่ในครกครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับบ่ใส่หลายครับใส่น้ำ น้ำบ่ใส่หลายครับใส่ประมาณสัก ครึ่งถ้วยครับครึ่งถ้วยครับอ่า ใส่เพื่อที่จะให้มันเครื่องมันคนเข้ากันง่ายครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน นะครับนะครับคนให้เข้ากันมัน รสชาติออกมาที่หอมครับอันนี้ไก่ใต้น้ำครับ นี่คือไก่ใต้น้ำด้วยครับ อันนี้นะครับผมใส่เป็นหม้อหนึ่งนะครับหม้อหนึ่งผมก็จะห้องด้วย ตะไคร้นะครับกับโหระพานะครับห้องก้นหม้อนะครับถามว่าบ่ห้องได้บ่มันก็ได้กันครับแต่ว่าผมว่ามันมันสิไหม้หม้อครับเพราะว่าเขาบ่ได้คน นะครับ อ่าให้เมื่อเขาคนเข้ากันปุ๊บครับตักใส่ในหม้อครับ ตักใส่ในหม้อลงไปเลยนะครับบ่ใส่น้ำนะครับเด้อ อ่าเทใส่ลงหม้อครับ เทใส่ในหม้อเลยครับ อ่า เทใส่ในหม้อนะครับ อันนี้เขาจะบ่เติมน้ำนะครับ อันนี้ผมหมักตับไก่นะครับผมจะตับไก่ห้อยเครื่องครับเพราะว่าเพื่อผมจะตำน้ำจิ้มนะครับตำน้ำจิ้ม นะครับ เสร็จแล้วผมก็สีไส้นะครับ ใส่หม้ออีกใบหนึ่งครับหม้ออีกใบหนึ่ง มาปิดทางเทิงครับ มาปิดทางเทิงนะครับ แล้วก็เทน้ำใส่นะครับ เทน้ำใส่นะครับ เทน้ำใส่นะครับ เทน้ำใส่ทางเทิงนะครับ บางคนเพิ่นอาจจะเอาผ้าปิดนะครับแต่ผมบ่ปิดครับ ตั้งเลยนะครับ แล้วก็เปิดแก๊สใส่ไฟกลางนะครับ ครับหลังจากที่เราอ่าคลุกไก่เข้ากับเครื่องเรียบร้อยใส่ในหม้อเรียบร้อยนะครับเราก็เติมน้ำลงไปนะครับอ่าข้อสำคัญในการเฮ็ดไก่ใต้น้ำนะครับก็คือน้ำที่อยู่บนหม้อเทิงนะครับเราอย่าให้มันร้อนครับถ้ามันร้อนปุ๊บเนี่ยมันสิไหม้หม้อ นะครับเพราะว่าน้ำ หม้อเทิงเนี่ยถ้ามันร้อนปุ๊บเนี่ยมันสิบ่เกิดอ่าไอน้ำหยดลงไปนะครับคือการเฮ็ดไก่ใต้น้ำก็คือเอาความร้อนจากหม้อข้างล่างนะครับ อ่าไอมันขึ้นมามาถือกับความเย็นที่อยู่หม้อเทิงนะครับมันก็จะเกิดเป็นหยดน้ำครับหยดลงไปหาเนื้อไก่ที่อยู่ภายในหม้อล่างคือเก่านะครับอันนี้ผมบ่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับผมก็ใส่มือนะครับมือครับจุ่มลงไปครับถ้ามันร้อนปุ๊บนะครับเขาก็เปลี่ยนน้ำออกนะครับเขาก็เปลี่ยนน้ำออกนะครับ อ่าเฮ็ดไก่ใต้น้ำนะครับไก่บ่เหนียวนะครับไก่บ่เหนียวนี่ใส่เปลี่ยนน้ำอยู่ประมาณห้าเทื่อถึงหกเทื่อนะครับหาไก่เหนียวก็อยู่ประมาณเจ็ดเทื่อแปดเทื่อนะครับ อันผู้ใดข้านเปลี่ยนน้ำก็น้ำแข็งมาใส่ครับน้ำแข็งมาใส่ก็ได้กันนะครับมันก็จะโดนนะครับได้โดนเหมือนกันนะครับตักออกนะครับ ตักออกคราวนี้เราตักออกได้นะครับบ่ต้องออกเบิดก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้เขาก็เอาน้ำไม้ใส่ลงไปนะครับเอาน้ำไม้ใส่ลงไปนะครับที่สำคัญจะให้น้ำร้อนเด็ดขาดนะครับถ้าน้ำร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะไหม้หม้อทันทีนะครับเพราะว่าบ่มีไอ้น้ำโยนลงไปนะครับผม อันนี้เราก็เติมน้ำนะครับ เอาน้ำ อ่าทั่วไปนะครับน้ำทั่วไปน้ำสะอาดทั่วไปนะครับ อาจจะบ่ต้องใช้น้ำเอ่อเป็นน้ำดื่มก็ได้นะครับเอาเป็นน้ำสะอาดทั่วไปนะครับเราก็เติมไปปุ๊บนะครับ เราก็เดี๋ยวมาคอยมือจุ่มเบิงนะครับ อ่าการใช้ประมาณหาที่มาจุ่มเบิงทีนึงนะครับผมอ่า ครับระหว่างที่รอหม้อสุกนะครับเราก็มาตำน้ำจิ้มครับตำน้ำจิ้มนะครับ อ่าผมใส่พริกสดนะครับเลือกหน่วยแดงไม่แดงแล้วแต่มักครับ ผมจะใส่อยู่ประมาณสิบห้าหน่วยครับผมมักเผ็ดแน่เด้อใส่สิบห้าหน่วย ครับให้มักเผ็ดนะครับคันมือผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยครับ พริกเลือกหน่วยแดงครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับผมจะเอาน้ำจิ้มอยู่ใกล้ๆนะครับมาประยุกต์นะครับ อ่า แล้วก็ใส่กระเทียมนะครับกระเทียมผมใส่ประมาณสามกีบครับ
บอกต้องบอกบอกใจหรอก
กระเทียมนะครับ กระเทียมนะครับ หรือผู้ใดบ่มักกระเทียมนะครับอาจจะใส่ขิงใส่หยังแทนก็ได้นะครับเด้อนะครับ นี่ก็ตำครับ ระวังอย่างนึงครับระวังมันกระเด็นเข้าตาครับ มันเข้าตากรรมการแล้วกินบ่แซ่บเลยเหรอครับ นี่ครับ โคลกให้ละเอียดนะครับโคลกให้ละเอียดนะครับตำให้แหลกครับภาษาอีสาน ครับ อ่า ที่นี่นะครับอ่าเขาก็มาเบิ่งหม้อเขานะครับ นี่ก็เปิดออกนะครับโอ้กำลังเดือดนะครับกำลังบูดเดือดครับฟดออกๆเลยครับพี่น้อง อันนี้ตับนะครับตับนี่ผมจะมาตำน้ำจิ้มเนาะ นะครับเอาตับมาตำน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง นี่ครับ อ่า บางคนเพิ่นก็จะใส่ไข่ครับแต่ว่า
ย่างน้ำจะต่ำ
ผมใส่ตับนะครับตับหลายนะครับอ่า
ร้าน
ใส่ตับนะครับ
ร้านน้อยๆนะ
ที่มันขายหลายๆอย่าง
ครับตำให้ละเอียดนะครับ
เป็นร้านขาย
ตำตับให้ละเอียดนะครับ
ต้มยำ เหมือนกัน
ก็มันจะมีร้าน
ตำตับให้ละเอียดนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง ครับ มาตำให้ละเอียดนะครับ บางคนเพิ่นก็ใส่ไข่ไก่นะครับแต่ว่า ผมมักตับนะครับ ผมจะใส่ตับนะครับ ทีนี้เขาก็ใส่กะปินะครับขาดสำคัญนะครับขาดอะไรเลยครับคือกะปิครับอันนี้ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ กะปินี่เขาใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ครับ
ไม่ไม่
ประมาณนี้นะครับ
หน้าร้านขายยาเลย
กะปิครับ ใส่กะปินะครับใส่น้ำตาลนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเฮ็ดรสชาติออกเปรี้ยวหวานนะครับผมใส่น้ำตาลหลายหน่อยครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ ช้อนโต๊ะครึ่ง ตำต่อครับ
ก็ต่ำก็ต่ำหินบนโต๊ะสีเหลืองกัน ก็เอ๊ะยังเขาจะ บอกว่า
อ่า
ไม่
แม่
ไม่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  บอกให้มาหาฉันก็เลยก็มาดังเลย
ครับ อ่าตำให้เข้ากันปุ๊บนะครับ ทีนี้เขาก็มาเอาน้ำซุปในหม้อนะครับ
ไป
ซุปในหม้อ
หอยแครงไม่เหรอ
ใส่นะครับ
ไม่รู้อ่ะ
จะซื้อหอยแครงแต่ว่าตอนลงรถแล้วลืม
นี่หอยแครงเสีย
โอ้ หนูเอาซื้อไปตลาด
น้ำซุปนะครับมาใส่นะครับ
นี่แกซื้อสิหอหอยแครง
ไม่แจกเอาบ่ ไม่แจกเอาบ่
ไม่ตัดตัด
อันผู้ใดมักคนๆก็ใส่น้ำซุปหน่อยๆนะครับหรือว่า ผู้ใดมัก น้ำหลายนะครับใส่น้ำหลายๆนะครับ
ไม่ชอบ หนัก
ใส่น้ำหลายๆนะครับ
โอ้ย มันจะมี
นี่ครับ นะครับผมใส่ข้นๆเล็กน้อยนะครับผมมักข้นๆนะครับ ข้นๆนะครับ ทีนี้เขาก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาผมใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มะนาวครับ มะนาวนะครับ น้ำผมใส่ประมาณหนึ่งลูกนะครับผมจะให้รสชาติมันเปรี้ยวหวานนิดนึงครับ คนให้เข้ากันนะครับ ถึงวันนี้ผมผมมีถั่วลิสงนะครับผมใส่เป็นถั่วตัดแทนนะครับ ครับใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับน้ำจิ้มเขาที่ได้เป็นออกมาที่เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
ต้องใช้เวลา
รสชาติออกเปรี้ยวหวานจังน้อยครับผม โอเคครับขอบคุณครับ เป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้คือ ไก่ใต้น้ำของเขานะครับไก่ใต้น้ำนะครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มตับนะครับ มาพี่น้องครับผู้ใดที่กำลังลดทุนกำลังอดขอแรงครับอย่าฝ่าลดครับมืออื่นก็ลด นะครับมา พันคำยังไงครับ พันคำยังไงนะครับ ผักผักกระทิมีนะครับ มีสลัดนะครับแล้วก็มีโหระพานะครับ แล้วก็มี กระเทียมนะครับกระเทียม นะครับบักพริกนะครับบักพริกนี้ที่สำคัญเด้อกินนี่ต้องคุยกับปีครับ คุยกับปีคำยังไงครับ ปีคำยังไงครับ แล้วก็เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่นะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับคือข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นนี่แซ่บครับถ้าบ่มีข้าวปุ้นนี่บ่แซ่บครับ นะครับใส่ข้าวปุ้นไปน้ำนะครับ ครับ ไปน้ำ นี่ครับน้ำจิ้มนี่ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับมาพี่น้องมา อืม สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ